แมวส้มรายงานตัวครับผม พี่ทองเอกทองทิวรายงานตัวครับผม ไม่ลูก ไหน และนั่นเห็น แต่หางใครอยู่ในอุโมงค์ ใครอยู่ในอุโมงค์ลูก อาจจะเป็นทองถุงทอง ถุงทองกับทองกวาวนะคะ อันนี้พี่ทองเอกกับพี่ทองทิว นอนเรียงตัวเลยเหรอลูก ฮะ นอนเรียงตัวเลย ไหนน้องๆไปไหนกันหมด น้องๆไปไหนกันหมด ผมสองหนุ่มรายงานตัวครับผม สาวๆไปทำอะไรกันหืม สาวๆไปทำอะไรกันลูกออกมานี่มา ไปลื้ออะไรกัน เร็วๆออกมานี่เร็ว